มาตรการรองรับประชาชนในการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งก็เริ่มในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยเรื่องนี้นายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยภายหลังที่เป็นประธานการประชุมศูนย์ประสานงานการจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับว่า ได้เตรียมพร้อมในการให้บริการและอำนวยความสะดวกกับประชาชนแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยกระทรวงมหาดไทยนี่แหละได้มีการประเมินจำนวนประชาชนจากแต่ละจังหวัดที่จะเดินทางเข้ามากรุงเทพมหานครเพื่อมากราบถวายบังคมพระบรมศพประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน คนและจะจัดลำดับคิวเรียงตามตัวอักษรของจังหวัด สามถึงห้าพัน คนต่อวันนะครับให้เดินทางมาในเว้นวันเวลาที่กำหนดคือเขาจะมีการจัดลำดับจัดคิวเรียงตามตัวอักษรของจังหวัด ให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ
แล้วก็แจ้งกลับไปจะได้ไม่ต้องโอ้โหมากันมากันแบบฟ้าถล่มทลายสามถึงห้าพัน
ค่ะ
คนต่อวันเท่านั้นเขาจะจัดเรียงให้จะได้ไม่ต้องมารอเก้อจะได้รู้
ค่ะ ใช่ ไม่ต้องใช้เวลามากเกินไปนะคะ
อ่าแล้วก็ตัวเองจะได้รู้จัดลำดับล่วงหน้าว่าฉันต้องไปวันนี้นะฉันต้องไปวันนี้นะไม่ใช่มาเผื่อทุกวันมันก็เสียเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อลดความแออัดเมื่อเดินทางมาถึงรวมถึงจะมีการจัดรถรับส่งที่ประสานงานกับทางกระทรวงคมนาคมมาส่งที่บริเวณสนามหลวงประชาชนถ้าจะเดินทางจากสนามหลวงไปที่พระบรมมหาราชวังเพื่อทำพิธีนะครับก็มีรถรับส่งอย่างที่ว่า ทีนี้สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาตรงที่ว่าบางคนก็เข่าข้อเข่าก็ไม่ค่อยดีอะไรต่างๆจะมี shuttle bus ของกระทรวงคมนาคมคอยบริการจากจุดที่เดินออกจากพระบรมมหาราชวังเช่นเดียวกับกระทรวงพม.กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาก็ได้จัดเตรียมรถวีลแชร์เลย
ค่ะ
ไว้บริการผู้สูงอายุด้วยเช่นกันครับ
สำหรับพื้นที่สนามหลวงนะคะ กรุงเทพมหานครก็จะเป็นผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องบริการประชาชนนะคะ
ครับ อืม
ในการรอคิวจัดตั้งเต็นท์ครึ่งรอบสนามหลวงที่จะจุคนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น คนต่อรอบ คาดว่าจะรองรับได้ สามถึงสี่ รอบต่อวัน หรือ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คนต่อวันเลยค่ะ ก็จะมีบริการอาหารเครื่องดื่มอินเทอร์เน็ตจาก เอ ไอ เอส และ True จุดเสียบปลั๊กไฟสำหรับชาร์จโทรศัพท์ เรื่องอาหารบริจาคก็จะดูแลโดยกรุงเทพมหานครเช่นกัน ร่วมกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ส่วนหน่วยงานไหนผู้ประสงค์อยากจะบริจาคอาหารสามารถประสานงานมาได้ที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือทางกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
ส่วนทางกระทรวงสาธารณสุขจะร่วมมือกับกรุงเทพมหานครจัดจุดดูแลอาการป่วยและเหตุฉุกเฉิน แปด จุดด้วยกัน บริเวณรอบสนามหลวงและใกล้พระบรมมหาราชวังค่ะ แล้วก็จิตอาสาหน่วยงานต่างๆ หรือจิตอาสาภาคประชาชน จะเป็นความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่หนึ่ง จะรับเป็นศูนย์อำนวยการจัดการจิตอาสาทั้งหมด ทั้งจิตอาสาภาคประชาชน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และจิตอาสาภาครัฐ เพื่อจัดคิวเวรของจิตอาสาในการให้บริการประชาชนด้วยค่ะ